มาหาอะไรกินก่อนเพื่อนๆ food truck เยอะแยะมากมาย เหมือนงานวัดไหม <laughs> ตรงนี้มีเพลงอย่าเข้าไปหา มี music ทางนู้น ไปเดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวแพทดูก่อนเนี่ยเห็นบรรยากาศเห็นไหม เหมือนงานวัดเลย ตรงนู้นนะร้านนู้นมีเพลง ไม่ไปนะเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ไปร้านนู้นดีกว่า ร้านนู้น ร้านนู้นดูท่าทางจะ จะ busy ไปสอดส่องก่อนว่ามีอะไรกิน เขาก็มีโต๊ะให้นั่งเนาะ เออ เดี๋ยวเราไปกัน เออ ง่วงนอนวันนี้นอนทั้งวันเพื่อนๆ ไปไปนั่งกินข้าวทำคลิปก็หลับตื่นขึ้นมากิน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินหลับ เออ คนเยอะแยะมากินเห็นไหมน่ะ มันจะได้กินไหมล่ะวันเนี้ย กลับไปกินทำกับข้าวกินที่บ้านจะไม่ดีกว่าเหรอ เยอะแยะมากมาย ดา the best เฝอ อันนี้เขาขายเฝอ Vietnamese food โอ้คนเยอะนะเนี่ย เขาขายเฝอน่ากินอยู่ก็ไม่กินนะเฝอนะอยู่ที่บ้านซานโฮเซ่ก็มีเยอะแยะ เขาไปใส่แล้วล่ะ อืม บอกแล้ว อันนี้เบอร์เกอร์ ฉันจะกินอะไรดีวะเนี่ย ไม่ good idea แน่เลย อยากกินเฝออยู่นะ ร้อนๆเนาะ noodle long line มากเลย <laughs> อันนั้น <laughs> แข่งกันทำคลิป โอ้ อันนี้ขายอะไรอ่ะ ขาย taco chicken มีภาษาไอ้นี่ด้วยนะโอ้คนเยอะมาก เหมือนงานวัดบ้านเราเลย โอ้ย ได้ have Thai food ด้วยนะเห็นไหมน่ะ จะกินอาหารไทยไหมล่ะ กินอาหารพื้นบ้านดีกว่า ไม่มีอาหารพื้นบ้านขายเลยเว้ย Thai food โอ้มีสลัด มีซุป อ่าเห็นไหมล่ะ เขาก็busy นะ long line โอ้ตายละ อันนี้ซีฟู้ดอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยมีคนหน่อย โล่ง fried chip อ่า spicy pork pork bowl poke bowl ร้านนี้ไม่ค่อยขายไม่ค่อยดีเลยร้านนี้ โอ้ยตาย ไม่ได้กินหรอก แล้วนู้นบาร์บีคิวตาย rib น่ากินอยู่นะบาร์บีคิวร้านนู้นเยอะกินอันไหนดีวะเนี่ย มีอะไรน่ากินเลย เฝอ เหมือนงานวัดบ้านเราเลยจะไปหาไปดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะกินที่นี่หรือว่าจะย้ายไปกินที่อื่นไม่รู้นะ ดูท่าทางคนเยอะคิวยาว ฝั่งนู้นก็มีร้านอาหารเยอะแยะ อยากมาลองตรงนี้เหมือนงานวัดเลย ไปเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรกิน พามาเดินตลาดนัดตอนเช้าว่าจะมาหาของกินแต่มันไม่มีอะไรนะเนี่ยเพื่อนๆดูตลาดนัดเงียบเหงามากเลย ตลาดนัดวันเสาร์ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเที่ยงก็เลยรีบมาก่อนกลัวมันจะปิด จะมาหาของกิน แต่มันจะไม่มีของกินนะแต่มันมีแต่อาร์ตนะนี่เนี่ย ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ก็มีอยู่นะกินนะก็ว่าไปเนาะเห็นไหมก็มีกล้วยมีผักเห็นไหมนี่ ไอ้พวกนี้ก็เป็นผ้าบูติก ผ้าบูติกเนาะ อันนั้นเขาขายมะม่วงขาย คงจะแพงนะคิดดูแล้วนะไม่กล้าไปถามราคาก็ไม่ติดเนาะเดินเดินดูก่อน เดินเดินดูรอบๆก่อน เออเป็นผ้าบูเป็นผ้าที่เขาเพ้นกับมือเนี่ย ขาย ขายแบบว่าขายเนี่ยเห็นไหม <laughs> ภาพวาด บอกแล้วมันเป็นอาร์ตมันเป็นอาร์ตบ้างแล้วก็เป็นอ๋อส่วนส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่เขาทำจากมือน่ะคิดว่านะดูดิ เสื้อผ้าชุด นู่นไง บิกินี่ก็มีนะนี่เห็นไหม ชุดว่ายนงว่ายน้ำที่มันเป็น เพ้นสีเพ้นกับ กับ ทำกับมือเขามั้ง เสียสีเพ้นพวกเนี้ยแพทซื้อผ้ามาที่เป็นสีฟ้าที่เป็นห่อตัวนะ ผ้าบูติกเขาอะสีตกโอ้ยจะบ้าตายเอามาซักสีตกสามสี่รอบดีนะไม่เอาไปซักเครื่องเข้าไปซักเครื่องนะมันตกใส่เครื่องรวมกันไปหมดนั่นแหละ โอ้ไม่มีอะไรเลยเนาะ เมื่อวานไป <laughs> เมื่อวานจะเล่าให้ฟัง ไปฟู้ดทรัคที่ไปหาขาของกิน <laughs> สุดท้ายก็ไม่ได้ <laughs> ซื้อต้องไปซื้อต้องไป ลองรอแต่ฟู้ดทรัคแต่ละแต่แต่ละร้านนะรอชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งทั้งนั้นเลยโอ้ยนี่มีกล้วยมีฝรั่ง โอ้มีฝรั่งด้วยนะเดี๋ยวมาซื้อมีกล้วยด้วย จะไม่ซื้อหรอกมีลิ้นจี่ด้วยนะ สดเลยนะลิ้นจี่ดูดิ สด ในบ้านเราถูกกว่านะแพทซื้อได้บาทเก้าเก้าเองอะ ไม่มีอะไรเลย ของกินก็ไม่มี อันนี้ขายอะไรเนี่ยปิดมิดชิดใช่ มีส้ม ขายอะไรนะ ออร์แกนิกน่าดูเลยนะ อ๋อขายมะละกอ อ่ะนี่ก็มาขาย ตกลงนี่ขายอะไรกันนะไม่เข้าใจเลย ผลไม้หลากหลาย ผักออร์แกนิกเหรอ มาจากฟาร์ม ท่าทางจะแพงอยู่นะ เออ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกินหรอกเพื่อนๆรู้ไหม จะได้อะไรกินมาไปซื้อของซูเปอร์แล้วก็มานั่งกินแล้วก็ไม่อร่อยด้วย ซื้อซูชิมา มันอย่างอ่ะ papaya โอ้ลูกเล็กนิดเดียว Aloha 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 แปลว่าสวัสดีนะ มีอะไรกินเลย เออ แก้วมังกร ที่บ้านเราก็มีเยอะแยะแก้วมังกร จะได้กินอะไร ไม่มีอะไรเลย สุดท้ายเมื่อวานนี้ล้มเหลวในการหาดินเนอร์กิน ไม่ได้กินอะไรเลย ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่า <laughs> มัน long line มาก โอ้ มัน long line มากสุดท้ายก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์มากินเป็นเอ่อเป็นซูชิ ไปซื้อซูชิมากินรู้ไหมเป็นยังไง <laughs> มีแต่ข้าวมีมีวิญญาณปลาโปะหน้าหน่อยหนึ่งกินไปก็โยนทิ้งไป กินสุกเลยกินครึ่งทิ้งครึ่งกลับมาไม่ happy กับดินเนอร์เลยขอบอก <laughs> กลับบอกแล้วว่าให้กลับมาทำกับข้าวที่บ้านกินไม่เชื่อ โอ้ยคนเนาะเลยบอก สุดท้ายก็เออล้มเหลวในการหาดินเนอร์กินขำจะตายเมื่อวานนี้ จบคลิปแค่นั้นแหละเพราะว่าไม่ได้กินหรอกที่ food truck อะมันรอเป็นชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนุ่งแต่ละร้านน่ะ ก็เลยอด กลับมากลับมาบ้านก็มานั่งปอกไออ่าอะไรนะอะไรมะม่วงกินหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละจบแล้วเนี่ยแพทจะไปแล้ว มันไม่มีอะไรกินแพทว่าจะแพทจะไปหาซื้อของกินมันไม่มีเลยผลไม้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอ้าวลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆคลิปนี้ เนี่ยก็ล้มเหลวเหมือนเดิมในการทำคลิป <laughs> ตลาดนัดที่นี่มันไม่มีอะไรจริงๆนะ คนที่นี่เขาขายอะไรกันไม่เข้าใจตลาดนัดที่นี่เขาเน้นพวกโบติกเนาะพวกอะไรไม่ใช่พวกสินค้าที่ทำด้วยมือ พวก paint รูป paint อะไรนี่เขาก็ paint รูปเห็นไหมแต่คนนี้เขาก็นั่งเห็นไหม paint ของเขาเองอะไรของเขาเองเนาะมันจะมาสวยนะฝีมือเขาอวดฝีมือเขาแล้วน่ะเราเห็นไหมกล้วยเก้ยเขาขายเขาก็แบบว่าประมาณแบบนิดๆหน่อยๆขายกล้วยก็เอามีกล้วยสองสามลูก มีมีมะละกอสองสามลูกก็เอามาขายป้าดสวยเนาะอืมสินค้าทำด้วยมือมันพวกนี้น่าจะแพงแพทไม่กล้าเข้าไปถามราคาหรอก ไปแล้วเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้า ล้มเหลวอีกตามเคย food truck ก็ล้มเหลวในการกิน มาตลาดนัดก็ล้มเหลว ไปละไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สนใจร้านนี้มากเลย จะซื้อนัดไปกินไปละ มีฝรั่งด้วยอ่ะ
Hello.
ลิ้นจี่ก็มีนะ ฝรั่งก็มีพริก
I'm Susan.
มันกล้วยอะไรมันเป็นอย่างเงี้ย
I, I, I meant my name is Susan, and I was curious what's your name?
อ๋อ มีผัก ไปแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวแพทจะซื้อ แพทว่าจะซื้อแมคคาเรลที่นี่ไปกินนะถั่วแปดเหรียญนี่แปดเหรียญนี่ถูกเปล่าวะที่ที่ Costco มันก็มีขายนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่บาทอะ ไปแล้ว ไปหลายรอบไม่ไปแล้วที ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เปล่า มะม่วงเขาเรียกอะไรนะมะม่วง มะม่วงกี่ลูกเนี่ยสี่ลูกมะละกอสองลูกแม่งพุดอยู่ในกระเป๋านี่แหละ เอาไว้ในกระเป๋านี่แหละ เอาเมเล่นดนตรีให้ฟังแล้วนุ่น โอ้ อ้าว มี ต้องติดไมค์ด้วยไหมเนี่ย คนเนาะ ได้แล้วของกิน <laughs> happy ได้เสียเงินแล้วเก้าเหรียญ ยังดีนะ ได้มาได้เสียตังค์ได้เก้าเหรียญ แล้วเขาร้องเพลงให้ฟัง กลับมาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ ดูซิว่าได้อะไรมา มะละกอ มะละกอเหมือนกัน อันนี้มันกรอบๆ จะมาปอกกิน มะม่วงพื้นบ้าน พยายามไม่ให้กล้องมันสั่น โต๊ะมันสั่น โอ้ยเนาะลำบากลำบนในการทำคลิปเนี่ย มะม่วง มะม่วงนี่ลูกละสองเหรียญ ลูกละหกสิบบาท อืม หมดเนี่ยสิบสี่เหรียญ อันนี้ก็ มะม่วงพื้นบ้านเขา อันนี้ลูกละห้าเหรียญ ลูกใหญ่หน่อย นี่ลูกละห้าเหรียญ ลูกใหญ่มาก ชิม อยากกินอะไรก็ชิมไป แล้วอยากกินของพื้นบ้าน เราจะมาชิมกันว่า อยากชิมอันนี้ มารีวิว มะม่วงฮาวายว่ามันจะแซ่บขนาดไหน มันจะเหมือนบ้านเราไหม ทั้งหมดนี่สิบสี่เหรียญก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบ้านเราแหละ หมดเนี่ย อืม เดี๋ยว จะชิมให้ดูว่าแซ่บขนาดไหน ชิมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออก เดี๋ยวแพทจะมีโปรแกรมไปปิกนิก ทำกับข้าวไป แล้วก็ไปนั่งกินที่ทะเล เขาบอกว่าทริปนี้นะ เราทำกินเองที่บ้านประหยัดสุด ร้านอาหารมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจหรอก ก็อาหารอาหารทั่วๆไป ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องอาหารใน เม็กซิกัน ทาโก้อะไรพวกเนี้ย สับเหมือนบ้านเราเลย หอม เนื้อหยาบๆ แปลกเลย ก็เหมือนมะม่วงแก้วบ้านเราก็ไม่ใช่ เดี๋ยวอร่อยอร่อย มะม่วงพื้นบ้านเขา อันนี้มันนิ่มแล้ว เขาบอกว่าถ้ามันนิ่มแล้วมันจะหวาน ชิมลูกนิ่มๆ ปอกมันทุกลูกแหละ ฉันน่ะกินหมดอยู่แล้ว มาอยู่ตั้งครึ่งเดือนไม่กินไม่หมดได้ไง มานี่กินแต่อะไรรู้ไหม กินแต่ผลไม้จริงๆนะ แพทหาผลไม้กินจริงๆนะ ไม่ค่อยกินของไอ้นี่หรอก เพราะว่าแถวบ้านเราอะซานโฮเซ่อะที่แคลิฟอร์เนียมีกินเยอะ พวกอาหารเม็กซิกัน อาหารอิตาเลียน โอ้ย เต็มแต่ของกินที่นี่เขาไม่ได้มีของกินเยอะเหมือนบ้านเรา เหมือนที่แคลิฟอร์เนียนะ I will try อันนี้ มัน soft แล้ว อืม อันนี้เหมือนมะม่วง อุ้ยอร่อย อันนี้เหมือนมะม่วงอกร่องเลย พอมันสุกแล้วอะ อร่อย อืม ต้นเดียวกัน พันธุ์เดียวกัน แต่มันสุกแล้วอร่อย เออ สุกแล้วแปลกเลย อืม หอม อันนี้เหมือนมะม่วงอกร่อง อ๋อ ไม่ใช่อกร่อง ก็เหมือนมะม่วงแก้ว มะม่วงอะไร อืม เนื้อคล้ายมะม่วงแก้วบ้านเรา เขาบอกว่าอันนี้อร่อย เจ้าของร้าน เจ้าของร้านที่ ตอนที่ไปซื้อไม่ได้ถ่ายให้ดู เสียดาย ไม่ได้ทำคลิป ลืมไปปิดคลิปแล้วก็เลยเดินเล่น ไม่ได้ดูไปยืนคุยกับเขาตั้งนาน เสียดายเนาะ ไม่ได้ทำคลิปตอนที่คุยกับเขาซื้อกับเขาแม่ ภาษาอังกฤษเราก็ใช้ได้อยู่นะ มูมูปลาปลาถูถูไถ่ๆไปเรื่อยแหละ ไม่กล้า ถ้าไม่กล้าพูดนะ ก็ไม่เป็นหรอกภาษาอังกฤษอ่ะ ขอบอก หน้าด้านด้านได้อายโอดพูดไปเหอะ พูดผิดพูดถูกกูก็พูด ถ้าไม่พูดก็ไม่เป็น ใครจะหัวเราะเยาะก็ช่าง พูดภาษาอังกฤษภาษา พูดภาษาอังกฤษผิดถูก ใครจะหัวเราะเยาะ เยาะเย้ยก็ช่างเขา ไม่สนใจ หน้าด้านสักอย่างกู อือฮึ ถ้าเราไม่พูดเราก็ไม่เป็น ไม่เก่ง อืม อืม เปรี้ยว อันนี้มันชอบ ไอ้เจ้าของสวนมันชอบมากินอันนี้ มันเปรี้ยวนะ อันนี้มันหวานกว่า อร่อยกว่า อืม อันนี้อร่อย ลูกมนๆนี่อร่อย เหมือนกัน เอาเหมือนกัน ขายลูกละห้าเหรียญ นี่ลูกละห้าเหรียญนี่ ลูกนี้ลูกใหญ่ลูกห้าเหรียญ ซื้อคนละร้านกัน มาลองอันนี้ดู แต่มะละกอนี้ซื้อมาแบบกรอบๆ อืม เป็นมะม่วง รีวิวมะม่วง โอ้ย อืม โทษที โต๊ะมันสั่น อย่าไปถูตรงนี้ มันสั่น อันนี้ลูกละห้าเหรียญ ลูกใหญ่ แต่ก็น่ากินอยู่ เพราะว่าซื้อที่ซูเปอร์มันก็ลูกประมาณห้าเหรียญ ลูกประมาณเนี้ย ลูกเล็กกว่านี้หน่อย อร่อยแซ่บ ขอบอกว่ามาที่นี่มาฮาวายที่นี่นะ มันได้บรรยากาศ แต่เรื่องอาหารน่ะ แต่ถ้าบ้านเราไปเที่ยวที่ไหนมันก็จะเป็นอาหารที่อร่อยใช่ไหม เราต้องไปร้านอาหารที่มันมีซีฟู้ดดังนู่นนี่นั่น แต่ที่นี่มันไม่มีอะไรอ่ะ คือว่า อย่าไปหวังเรื่องอาหารเลยกว่า พูดง่ายๆ มาเที่ยวแบบกินบรรยากาศ ไม่ต้องกินอาหาร อาหารนี่กินอาหารแบบนี้ ผลไม้พื้นบ้านเขานี่ อืม ชิมเด้อ อืม อันนี้อร่อย หวาน ฉ่ำน้ำ น้ำฉ่ำ น้ำฉ่ำมาก ฉ่ำสุดๆ ข้างในเหมือนจูซี่มากเลย อันนี้แซ่บ อันนี้เจ้าของร้านดีบอกว่าอร่อย ต้องพริกกับเกลือจิ้มเนี่ยทำมะม่วงปลาหวานจิ้มปลาลงปลาร้าเนี่ยแซ่บ อันนี้แซ่บ อันนี้เหมาะกินเปล่าๆ มาดูมะละกอบ้าง ปอกกินหมดเลยปอกหมด เดี๋ยวสองวัน วันเดียวก็หมด สองวันก็หมด เพราะแพทไม่กินข้าว แพทกินแต่ผลไม้ ข้าวแพทไม่ซื้อกินเลยนะ แพทซื้อกินแต่ผลไม้กิน อ้าวก็หั่นไปสิ อ่าแดง <laughs> sorry พูดไปเพราะ ก็ไม่จะพูดเพราะได้ไง โต๊ะมันสั่นอ่ะ โอ้ยโมโห จะทำคลิปซะหน่อย ไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างสักเรื่อง อืม better โอ้ยดีกว่าไอ้นี่นะมะม่วงไอ้ อันนี้มะละกอเนี่ยดีกว่าไอ้นี่ อืม อืมหวาน หวานมาก อืมแซ่บ เดี๋ยวปอกไปกินไอ้นี่ เดี๋ยวปอกให้ดูครึ่งหนึ่งอ่ามะละกอฮาวาย ไม่จากตัดจัดไม่อยากติดโต๊ะ ติดโต๊ะแล้วมันนี่นี่ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้มะละกอฮาวายที่เขาเด่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหวานมากถ้าเป็นเป็นมะละกอพันธุ์นี้หวานมาก หวานกรอบอร่อย แต่แพทไม่รู้ว่า อันเนี้ยไม่ต้องรีวิวหรอกว่าอร่อย อร่อยจริงๆ เคยกินมานี่กินแต่มะละกอนะ ซื้อแต่มะละกอฮาวายกินเพราะอร่อย แพทอยากผ่านี่ดู อันนี้แพทเลือกลูกกรอบๆ ไม่อยากติดโต๊ะ มันมันสั่น นี่ นี่ก็ลูกก็สองเหรียญเหมือนกันแหละ แพทอยากชิมว่ามัน เดี๋ยวจะไปผ่าข้างใน โต๊ะข้างนอกนี่ไม่ไหวหรอกมันสั่น แต่จะชิมให้ดู อืม มะละกอที่นี่ดีจริงๆหวานทุกลูก ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนอร่อย ซื้อมะละกอที่นี่ไม่ผิดหวัง มะละกอที่นี่อร่อยมาก หวาน ยางไม่เยอะ สับปะรดอย่างหนึ่ง สับปะรดก็อร่อย สับปะรดที่นี่นะ มะละกอ มะม่วงพื้นบ้านนี่ก็อร่อย เป็นบางลูก เป็นบางบางพันธุ์ก็เปรี้ยวเหมือนบ้านเราแหละ มันมีพันธุ์พันธุ์เปรี้ยวพันธุ์หวาน แต่ว่ามะม่วงพื้นบ้านเขานี่สุดยอด เขาบอกว่าอร่อย ตกลงเสียเงินไปสิบสี่เหรียญนี้ ขอบอกว่าคุ้ม คุ้มกับคุ้มค่ามาก กินหมดแน่ วันเดียว สองวันก็หมดเนี่ย ซื้อมาเนี่ย เพราะว่าแพทไม่กินข้าวไง แพทจะกินแต่ผลไม้ กินผลไม้เยอะ แล้วกินผลไม้นี่เป็นชีวิตจิตใจวายอย่างงู้นอย่างนี้ก็กรึบกรึบมันเข้าไป เนาะ ดอกไม้ไปเด็ดมา ฉันก็มีนะเนี่ย เขามีเขามีพวงดอกไม้ขายมันแพงนี่ ฉันก็ไปเก็บข้างทางมา จะไปซื้อทำไมดอกไม้สวยข้างทางเยอะแยะ เราก็มาเก็บมาเด็ด มามาใส่ในหัวเราสวยไหมเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวขอเวลาไปเตรียมตัวไปปิกนิกก่อนจะออกเตรียมอาหารไป ทำกับข้าวไป แล้วก็ไปปิกนิกที่ไอ้ที่ทะเลที่ไอ้ที่ชายหาดนั่งกินข้าวกันที่ชายหาด นี่แหละการเที่ยวเราต้องเที่ยวการเที่ยวเนี่ยเรารู้ต้องรู้จักเที่ยวเราต้องต้องรู้จักใช้เงินนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามาถึงก็จะปุยไปเรื่อยเงินเนี่ยก็ปุยไปตามทางเรื่อยนี่มันไม่ใช่เราก็ต้องฉลาดในการใช้เงินเราไม่ใช่คนขี้เหนียวแต่เราเป็นคนฉลาดในการใช้เงินอันไหนแล้วที่เราจำเป็นเราก็ใช้อันไหนที่เราไม่จำเป็นอย่างเงี้ยเรื่องอาหารการกินเนี่ยเราทำได้ซื้อมาจากซูเปอร์เนี่ยเอามาทำกินก็ประหยัดกว่าดีกว่าไปซื้อร้านอาหารอร่อยกว่าด้วยถูกปากเราด้วยแล้วก็ทำได้แล้วทำอาหารได้เราก็ทำไปมีที่ทำมีคงมีครัวมีเตาปลาบุคงบาร์บีคิวเราก็ทำไปไม่ยาก จ้ะเอาไว้เจอกัน ที่ปิกนิกแล้วกันนะ คลิปนี้ลาไปก่อนปิดคลิปด้วยมะม่วงแล้วก็ มะละกอที่อร่อยมากๆ confirm ใครมาฮาวายใครมามาวีนะต้อง ต้องไปมาลองสินผลไม้ local เขานะผลไม้พื้นเมืองเขาเขาจะมีขายตามตลาดนัดเราต้องรู้ในการหาทีแรกเพชรมาทีแรกก็หาไม่เจอทีนี้ รู้แล้วว่าหายังไงได้ยังไงได้สมใจอยากคราวนี้คุ้มค่าในการมาฮาวายมากไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย